แม่นๆอ่าสบายดีเบิดทุกคนเนาะ
โดยผู้ สาว สาว
ทั้งสาวอันมอนแหน่ทั้งสาว
เมยเนาะโดย
โดย ๆ สบายดีกันบ่ท่า
อันนี้มอนเนาะโดยสำบายดีเด้
เตียงเนาะ
ไม่ไหวเมื่อเอาเอาฉุกเสือเองเพื่อน
อโดย
เมือส่งเสื้อ
ไปพาเองเมื่อเอาเด้อ
อ้าวสบายด
แม่น สิ สิเมือีส่งดอก
น้องมะนาวเนาะ
เออเมื่อชมเพื่อนอยู่เมื่อเพื่อนน่ะ
โดย
อ้าว นอนพี้บ่เมื่อคืนนี้น่ะ
นอนพี่มานี่เมื่อนอนเพื่อนมานี่
เอ้า <chuckles>
อ่าอย่าเมื่อตอคือบ่บอกเพื่อนใช้เพิ่นมาส่ง
คือสิแล่นเมือปะซะ น้าสาวว่า ว่าโตแล่นเมือมื้อเช้านี้
บ่ได้เพิ่นสิเอามาให้ดอกเนาะ
เอาเล่นเมื่อแล้ว
เออเอามาอยู่เพิ่นสิเอามาอยู่ไม่น่ะ
อืม
อ๋อหั้นเดะเพิ่นสิมา
ไปไปนั่งก่อนไป
ไปนั่งก่อนไป
อยู่ไปไปนั่งก่อน ไปปะปะ
อู้เฮ็ดหยังเด้นี่เด้เนาะ
นั่ง
เพิ่นบอกว่าว่าน่ะเพิ่นสิมาหาบ่ได้กินต้มปลานิ่นเนาะเพิ่นว่าแต่บัดแล่นป้าหมู่
<chuckles> เพิ่น เพิ่นเว้าหั้นใด
แม่น
โอ้ โดย ๆ ๆ เนาะ
ฮะทงทงบ่ซะ
เออ
เก็บก่อนว่าน่ะกินเบิดอยู่บ่
เก็บวัดเดี๋ยวบอก
เป็นบ่ได้ก็ตั้งไปเอาอีกเนาะ
เออ แม่น ๆ กินก่อนกินก่อน
โอ้ย
กินหลายมันบ่ดีมันมัน
ยังขอได้เพื่อน
อืม ร่างกายนี่อ่าคุณตะปูนี่
<chuckles>
ที่เช้าว่ามันมีใครมาหาแล้วสมอยอยู่เลย
แม่น
มาหาแล้วกันกับพ่อบอกอยู่กันว่ากันสิมาหาโตเพิ่นบ่ได้สิไปป้า
อ้าไผสิตื่นแต่เช้าแท้
เออเนาะ
กันเดี๋ยวนี้นี่เนาะ
อืมไผสิไปทั่วทีป
เออ
เนื้ออากาศมันตัวใส่นี่เด้อ
อืม
โอเค ได้แล้วบัดนี้
ตัวมากับไผสามเมื่อวานนี่มานอนพี่น่ะ กะมันเองบอกว่าใส่นี้เออตัวเทลงรถเถอะนะกะมันใส่ถุงมันบัด
อืม
มากินไหม
อืม <laughs> เมื่อย
กินแล้วมือนี่
เมื่อยไหล่ติ <chuckles>
นอนใช่เมื่อคืนนี่นะ
นอนดีแล้ว
นอนอยู่บ่
นอนดีบ่เพื่อนดีบ่
นอนม่วนอยู่บ่
วันอยู่วันทัด
มึงท่าทางดิ
วันทางนี้เองเว้ย
อืม
เออ
อา
สู้สู้ไป
รับคักบ่คืนนี่
เป็นได้ถ้าคืออยากเมื่อบ่บอกเพิ่นใส่
อืม
หันหน้าเอกนะ
บอกอยู่เมื่อบุญก็ได้ว่ะ
ทิม ทิมนี่ใส่นี่
เมือบุญได้ มื้อนี้แหละบุญน่ะ บ่แม่นมื้ออื่น
ใช่แล้ว
อั่น
บุญกับไผ
บุญน่ะมื้อนี้
สิมานั่นแต่
บุญพุ่น
นู่นนี่
อืม
บ่แล้วก่อนเนาะสิพาเมื่อดอกเนาะ
มื้อกับมื้อแรงพู้นแล้ว
อืมเอาบุญได้กับมาเนาะ
อืม
<chuckles>
มื้อแรงพู้นแล้วจังไปฮะ
มือตัวมาชงนี่เด้อ มาเบอร์ชงได้ตัวมาพี่เด้อ
เออมื้อ
อยู่ในปั่นกินเนาะ
มื้อส่งบ่มากับไผสาวานนี่น่ะ
อืม
มากับไผสาวาน ฮะ
บอกมี
บ่มี
อืม
อืม
เพิ่นไปไสซะ
บ่
มาบุญ
อืม
อืม
บุญก็สิมีทางตอนเช้า
ตอนค่ำพู้มีก็
อืม
มีก็บ่เมือแหล้ว หนาวก็หนาว
อืม
เนาะ
อุ้ยตายห่าป่านนี้
กินน้ำบ่ซั่น
เปียผมนะ
เปรียบก็เปีย กินก่อน
<laughs>
<chuckles>
ใหญ่ไอเจ็บคอคืนนี้ก็แม่ให้แม่ย้อนเจ็บ
แม่น แม่นบ่กินจ้ะ
อื
เอาตัวจะกินถามบ่ได้คือจะถามได้สองถุงสามถุงสาม
ม
อืม
โอ้
ไม่เก็ตเนาะ
ย
เนาะ
ไม่เก็ต
อืม
ไอก็ไอก็อยาก
เออ
อืม นอนกับไผนอนนอนกับน้องสาวบ่เมื่อคืนนี่
น้องอ้อนบ่ นอนกับน้องอ้อนบ่
นอนกันหมด
ม
อ๋อ
มานอนกับคนนี้บ่
หมด
อื
ม่อน
อืมโดย
ม
มาทาง
สามารถไม่เห็นนมนะ
อ่า
ฮะนุ่มไม่ใช่นุ่มนุ่มของเองได้ตัวน่ะบ่ได้ตัวน่ะ
อยู่เช้าๆไอ้นี่ เป็นยังไง
<chuckles>
ฮะเอาของเองแน่เนาะตัวน่ะ
จะได้เองไม่ชื่อเองก่อนค่ะ
<chuckles> เมือซื้อก็จั่งเมือซื้อ
อ่าจ้า จับดูเบิ่ง
โดยโดย
โอ้ยตายเห็นยังกะยากบัดนี้ก็
<laughs>
เนาะ
อืมช่างไม่เปิ้นแต่เฮิง
สร้างมาให้เปิ้น
อืม
เปิ้นก็อยู่บ่ได้ไปซิโนเนาะ
อยู่ตลาดผู้เขาเจ้าขายนะ
อืม
อยู่บ้านเราบ่มี
พอเล่นมีร่างกันเลยนะมีผู้ชื่อไม่กินเนาะ
ตัวหาสลายมาเลยเอ้ยลายล่ะ
แม่นเลากำลังสิมา ไสอั่นทางน้าสาวเพิ่นเว้าเรื่องละไผเนาะแม่นบ่
เอาไผ่
เออ เพิ่นมานั่งพี้ก็มานั่งนำกันกับเพิ่นพี้
เบิดเฮกที่หมอนี่ลานเองได้ค่ะ
<laughs>
ฮะ
ลานเองดิ
ถูกก็ให้เองกินน้ำแน่เองตอนเช้าเองยังบ่ได้กินห่อข้าวเอ้าเอากล่องหนึงก่อน
อือ เอาก๊อกหนึ่งหั้นแล้ว โอ๊ย
ฉันอยากได้หลายเด้
ไผสิกินหลาย
หนีหมด
อ่ะบ่อยากผมว่าให้ม่อนว่ะไปกินเองเหรอวะ
เออ เองเข้าใจว่าตัวชื่อไว้ไม่แพ้แกนะ
บ่เด้เองซื้อของเองน่ะ
เองชื่อชื่อเองค่ะ
มีบ่เงินน่ะ
มีสองร้อย
สองร้อยพู
สองร้อยใช้ใช้ใช้เบิ่งอยู่ห่ะ
มาใช้สองร้อยนะ
ตัวอะไรเว้ยนี่ตาเสีย
เออ
แหน่สู
<laughs>
บ่มีเงินน่ะจะมาหาของกินน้ำมูนะ
ทางเดเนาะ
อืม
<laughs> ก็เชื่อเลยเนาะ ไผสิ ไผสิให้ตกใจเชื่อเบิดแล้วว่ะเฮ้ย
แต่พี่ว่าเดี๋ยว
อืม
บัดเมื่อสิพาซื้อเนาะ
สิมื้อเฮือนด้วยไปใช้บัดนี้น่ะ
มือเพื่อน
มื้อเฮือน อื
ทางอันน้าสาวอะ
ม
ทางละไผเพิ่นก็บ่รู้ติว่าเพิ่นอั่นเมือหั้น
บ่ฮู้หยังอันสิไปอันเมื่อบุญก็เด้อพะย่างตามหลังกันไปนั่นมาได้เนาะ
โดย
แต่ไปหาชากันได้เนาะเพิ่นสิขึ้นเที่ยงตัวก็ตามไปเพิ่นมาพี่เพิ่นสิเข้าในตัวก็ย่างมา
โด
เออ
เมื่อบุญก็เด้อพระจับถุงแล่นเนาะตัวครัวได้แต่ถุงไล่จนฮอดผู้ประทัน
เอามาเห็นของว้ายว่ะไปให้แน่ว่าใช้มีรถจักรนะว่าซั่น
เออ
เมื่อแล้ว
โอ้ ประธานอยู่พู้นเนี่ยเนาะ
ไปแล้วว่าซั่น
ไกล
อยู่
โอ้ยตาย
เติบ
ไกล
เดี๋ยวบอก
โอ
เติบเนาะ
จักเทื่อแล้ว
้
เกิบก็บ่ได้ใส่ได้
แบบซี่น่ะ
เอย
เออ
หิวใช้มือแล่นได้เบิ่งแน่
เพิ่นสิแล่นไปวิซังหั้นเนาะ
เพิ่นแล่นนี่ตัวประลัดทั้งนี้เดี๋ยวบ่ทันกัน
เจ้าว่าเพิ่นอยากออกกำลังกายเจ้าบ่
อืมออกร่างกาย
โอ้ออกกำลัง
ออกกำลังกายตอนเช้าบ่
เออ
กายสิบ่ไหวเด้อเฮ้ย
ออกกำลังกายก็โหดโพด
เข้าใจว่าตัวอยู่เพื่อนนั่นเพื่อนตัวอยู่กับหมอโป้งกี้น่ะ
ไปหาเองยังโอ้โหเองออกมาอยู่น้ำลูกน้ำผัวพี่พี่ได้ก็เฮือนสบายใน
คือบ่เตียงพี่เด้อ
อืม ก็แล่นพี่ก็ได้แล้วเนาะ
เอกก็
อืม
เอา
ได้
<chuckles>
แน่พี่เอกกับจ้าจึงๆอยู่พี่แล้ว
เนาะ ท่านอยากไปทั้งนี้ก็
อืม
ชวนไปก็สิพาไปอยู่แล้วเนาะ
พี่เด้อ
เออ <laughs>
นี่เรามีแต่รักกันแน่เนาะ
ทางเรียนบ่เตียงพี่ ไปจักอยู่บ่
เมื่อคืนนี่เองว่าสิมาหาโตอยู่หายามาโตอยากพักผ่อนเองก็เลยบ่มาเมื่อคืน
อืมไปพักผ่อนมาหาตลอดก็ได้
อ๋อ <laughs>
มาตลอดเลย
เนี่ยมีเนี่ยผ่าได้มาได้
ย้าน
<laughs>
<laughs>
เนาะมาบัดใดให้ค่ะ
ตัววายไว้ถามมาได้น่ะ
อ้าวอายยังเนาะให้มาตลอดเสียเงินไม่ใช่สายนี่
มาลิ้นมาหัวเนาะเออ
ชื่อ ชื่อทุกมื้อเนาะ
เอาไปมาบัดใดไม่ให้กันชื่อกันชื่ออยู่
<chuckles>
ไปขอแล้วขอแล้วเพิ่นเนี่ยเนาะ
เองก็ให้ซ้ำเองมีหั่นแหละน่ะเองก็
อืม
เองก็ยังคิดเห็นตัวเด้ตัวว่าใหญ่แม่ตะเวนเองก็
อืม
เอาไปเอามันในแพ็คนึง
ซื้อมาให้
เอ้า บ่ได้ของ
อันนี้ใหญ่เดี๋ยวบ่กินนุ่มหรอกมันจะให้เว้นให้เล็กน้อย
ของเพิ่น บ่ได้
คนน้อยเองผู้กินนม
มาหน่อยพอ
เออในท้องผู้
อืม
เราก็มี
เองน่ะ
อืม
น้อง
บ่อยากดอกผู้
อืม
เราก็มีน้อง
คนท้องอะนะคนท้อง
นั่นแหละไอ้ว่าบ่เชื่อเอง
เหมือนกันเนาะ
ฮะ
ไอ้ว่าจะพ่อกุ้งบ่เชื่อเอง
อืม <laughs> ได้ว่าเราเว้าติ <chuckles>
แบบนี้ว่าบ่เชื่อเอง
ไม่คิดว่าท้องสิโพนซื่อๆได้นะ
ที่พูดแล้วห้องกุ้งนะ
เออ
เออฉันบ่
อื งัวได้ดุนี่
เออ เออ
มีน้องมานำ
เฮ้ย
เออ
โอ้ยตายเนาะ
แม่นความบ่เลาเว้า ถูกซ้ำ <laughs> สามมุกละวัน
เออ จัก
ไปเบิ่ง
เลย
แน่
นางคืนนี่น่ะ
ฮะ
เบิ่งนางนางเอกพระเอกคืนนี่
เป็นอะไร
มันเป็นจั่งใดวะ
งามคือตัวนี่
อืม
งามเพลงนี่บ่อ้าวบ่ได้งามคือโตบ่
นางเอกเออ งามคือตัวนี่
ล้างหน้าบ่ขาสาวมานี่
ล่างอยู่มาถักมุมเหมาไอ้น้อยยามหนาว
<laughs>
ไหนมันสิเกี่ยงมาอยู่
โตไปหาแล่นออกกำลังกายให้กระเต็กแล้ว ขี้ฝุ่นขี้เฟือนแหละ โหใส่โหใส่เนาะ
อืม
ทางก็
อืมโตเดี๋ยวไปหาเฮ็ดเด้อเฮ้ยบัดนี้
อืมอิ
อืม
เอาเปียผมเองแน่เปียได้ก็มัดขึ้นเปียสักสองข้าง
เออโอเคแล้วสิเปียให้
โอ้ยมีนะแค่ตัวเขียดบ่
<laughs> โตก็ไปสระแหละ สระบ่
บ่ได้ซ่ามื้อนี้
อะก็สระ
ซ่ามันก็มีคือเก่าซ่าแล้ว
เอ้า สระสิสิมี กองก้นสระบุ้มๆโลด
ไปซ่าเองเนี่ย
เอ้า สระให้ได้น่ะ
หนาว
ให้ โตบ่หนาวบ่สระให้
หนาว
เพิ่นมาเมื่อคืนนี่ก็ปกติอยู่บ่
เออตกไม่นาว
เออธรรมดาอยู่ก็คือหาเจ้าข่อยอยู่เขาออกไปเหี่ยวเข้ามา
อืม
เลย
ปะนางพาเอื้อยออกไปเหี่ยวในหลานน้อยเลย
อืม
เลย
พาออกไปเหี่ยวแล้วก็พากันเข้ามาก็บ่ได้อยากไปไสเลยก็พอเป็นมื้อเช้าว่าทุกเพิ่นสิมานี่ก็จักมาหยังแล้วบัดนี้
อืม อา
อื
<laughs>
ม
มันเหลียวข้างหน้าเจ้า
เออเพิ่นบ่เออจักว่าพวกอันมื้อหนึ่งจักว่า
พา พาพาแล่นไวบัดว่าหัวติ
เออทางพวกสมุกโทรมาบ่
แซลมอนเพิ่นเข้าไปหาแซลมอนแซลมอนว่าว่าเพิ่นสิมาหาตัวเด้อว่ะ
อืม
อืม
ปึ๊บปั๊บไปโลดได้
เอ
โอ
<laughs>
อ้
ตะกี้ก็นั่งทำคือกันแล้วนั่งคุยกันทีแล้ว
เออ
อืม
ก็เว้ากันอยู่ว่าเอามีตัวมาลงไปหาสอนปลา
เกือบบ่ทันเนาะก็นี่เมื่อยบ่ก็นี่เลยแล่นก็นี่
มือเติบแล้วจ้ะ
เมื่อยเติบบ่
เอออัดชา
บ่เมื่อยดอก
เห็นบ่เฮือนนี่
เห็นนะ
อืม
อืมจักอยู่บ่ไปห้างบ่เตียงก็แม่นเนาะ
อย่าไปเด้อบัดนี้เด้อ
ติดติดกันเลยเนาะ
สิสิไปถ้าสิไปตัวก็บอกล่วงหน้ากูว่าถามหมู่ถามพวก
ไผสิ แม่น
อืม
มาก่อนกูว่าเออ
อีตนได้ อีตนตาไผโตแล้วแล่นเลาก็โตใหญ่บุ้มๆ <laughs> อ้อ
มันบ่เคยไล่จักเทื่อเนาะ
เลารถจะเป็นอื่นได้
อืม
บ่เคยไล่หยังจักเทื่อ
ไล่ว่ะ
กันจักว่าสิแล้วบ่ได้ให้ตัวมาได้อเทื่อหน้านี่สิบอก
เออบ่พังสิบ่ให้มาอยู่นำแล้ว
อืม
มามาเอามาเฮือนทางนี้เนาะ
แต่
มีแต่เขาบ่ให้อยู่กันเนาะเขาจ้างได้เนาะ
เออ เออ
แต่แม่ตัวยังให้มาพี่เนาะ
เออ เออ
อืม
แม่ตัวยังบ่เอาอยู่
มาเบิ่งช่วยกันหั้นแหล้วว่าบ่ไป
เออก็ช่วยกันแล้วจังว่า
เพิ่นก็ ครอบเพิ่นรักเพิ่นแพงหั้นแหล้ว เพิ่นจั่งบอกหั้นเด้อบ่ไปเด้อ
ป้าก็เพิ่นเมื่อยเพิ่นก็เลยว่ามาให้อยู่พี่
ไปเบิ่งช่วยกันเลาว่าซั้น
ไปเบิ่งช่วยกันเพิ่นน่ะ
อืม
ไปเอาชิ้นแม่นก่อน
ไปซะ
เอาสิ้นแม่น
หึ
เออเอาปลดปลดนี่แล้ว
เออไปไปซะ เอาเมี้ยนใช้เด้สิ้นเพิ่นนี่
คือบอกว่าไอ้เลยบอกเสียอยู่
โอ้เพิ่นเอาสิไปไว้เนาะโอ้
<laughs> จัก เพิ่นจักเอาสิ้นไว้แล้วเดะเดี๋ยวนี้
เป็น
เออ
พ่อป้าเราจนเมื่อย
ไม่ได้ สวัสดี
ไป
ผู้ย่างไปเลยเนาะผม
ไปก็
ไปที่ตัวเองเนาะ
ตัวก็นำพออัน แล้วว่าเพิ่นว่า
ลาบกับแกง มักอยู่บ่
อืม
มา
เพิ่นหาแล่นไปฮอบทีบ
จะไปชอดปลาซิวอยู่นาวกับดาวเอาไปชอดปลาซิว
แล้วไผเพิ่นแล่นเด้ นำไผเพิ่นไล่เอาเด้น่ะค่ะ
อืมอยู่ไสปลาซิวน่ะ
น้อง
อืมนี่บ่
อืม
ไปเมื่อคืนนี่ข้อยก็ไปงานดองข้อยว่าสิไปชวนเจ้ามาเก็บในหมากโมนำอยู่ หากข้อยย้านว่าเจ้าไปเรือนเรือนสาวอึกที่เจ้าเว้าเมื่อวานนี้
เออบ่ได้เมื่อนอนพี่คืนนี่นะ
นอนนี่
อือ แม่นอน
เออ
มาแรงนี่นะสิเมื่อเมื่อบุญ
มื้อแลงเนี่ยบุญบ่มีบ่บุญเนาะ
บุญก็บ่ได้นั่นนะ บ่มีหยังหลายนะบ่ได้ม่วนบ่ได้หยังดอก
บ่ม่วนเดะ
มีคนค้าคนขาย บุญก็บุญธรรมชาติเนาะ ก็อย่าให้ขายแล้วมันหนาว
บ่ยาก
เอ้ามัน
หนาวให้ม่วน
มันหนาวเนาะ
อืมมันหนาวบ่ได้มีคนดิ้นแหละ
บัดเชิญ
อืม
บุญอยู่ไสบัดเชิญบ่มีบ่มีเพิ่นตั๋วเจ้าแล้วน่ะ
บัดเชิญอยู่บ่มีบ่มี
รับฉีดเอาเด้อ
เอาโลด
เอาไปอ้ายถือถือถือให้ถูกเบิด
อ้ายเจ้าเจ้าหิวหิวหิว หิวดีๆมาทีน่ะ
เด้อ
<coughs>
น้อง
ถือให้ถูกเบิด
น้องมะนาวไปหิวไหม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 
โอ้ย เองเองชื่อเริ่มโตแล้วใช่ไหม
โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ได้บ้าเลยอย่างง่ายคนเดี๋ยวนี้นะ บอกว่าห้อง
เอ้ ยเนาะเลย
ยืนห้องก็แตกอยู่ก็ไม่ได้เดียวมาหา
มาพี่ มาพี่ก็บ่สนติ
มาเจ้าขยะนี่เอามาแก้นี่ไปก่อน
อืมแก้ตัวเม็ดก่อนเนาะ
มาพี่มาพี่ก็ไม่ได้โชว์น้ำเจ้า
จักสิกินอะไรเนี่ยโอ
อืม้
ย
ไม่ได้คือสงสารกันจักดีเดียวนะ
อันไหนก็อยากเนาะ
กินทุกมื้อทุกมื้อบ่เจ็บคอบ่น่ะ
ถูก แค่ว่าเจ็บคอแค่นี้นะ
เอออยาก
เออใส่ละ
ในมาค้างไปร้านป่วยกินเมื่อวานนี่ก็ถวยนะ
เออ
หากระเบิดเช้านี่
อืม
อืม
นั่งกิน
อืมเนาะ
เอากิน
ถ้วยหนึงเท่าไหรเนี่ยถ้วยหนึงเท่าไหร
น้ำมะม่วง ฮะ
ถ้วยหนึงเท่าไหร
ถั่วอันไหน
ถ้วยหยัง
ถ้วยหนึงเท่าไหรนี่
อันตัวว่าเท่าไรจ้ะ
สวยนะสวยในแต่เว้นนะ
เปลี่ยนพันว่าคือเก่า
เด้นะเด็กมันมีอยู่
แต่เบิ่งตีเลขมันหา
แปด
เออแผงกระ
อืม
อืม
แบะ
จักเลขเนาะเพิ่นก็เนาะ
เทียนกันแล้ว
เอ้า
ว่าเออ
เลขไทยมื้อนี้ออกเลขหยังซ้ำมื้อนี้น่ะ
มันผ่านคืนที่ผ่านมาเขาไล่ที่ปอบคืนนี่
เอ้า
อ๋อ แฮ่งโหดตัว
เนี่ย
โหดแท้วะ
นี้
เองก็ไล่พ่อเองว่ะ
เอ้า
เออใน
บ่แม่นตัวลายพี่ปอบจักใส่คือนี่นะฮึ
ไล่จะลบ
เนาะ
สบายดีเด้อน้องเต้ากับน้าไผ่เพิ่นเนาะ
อืม
เออ
อืม
จ้าเก็บแม่น
มันที่บอกได้ทีนี้
อันนี้ได้เช้าแท้
<laughs> ไหลจนบ่ทันติ
เนี่ยนะเพิ่นว่าลายผีปอบเพิ่นบ่
อืม
ผ่านคืนนี้ว่ะ
เพิ่นผัน
เก่งขนาดเนาะไล่ฮอด
อืม
ท่านบ่ก็ได้
พี่ปอบ
มาโชว์มาบัดบอกให้ทางตัดบอกทางทางหัวย้อนพี่ใช่นี่จะไพ่จะไพ่เจ้านี่จะไพ่จะไพ่บอกว่า มันเป็นทางออกทางออกพี่
อืม
เบิ่งนางคืนนี้มัน
อืม
โอ
มันมือ้
น้ำมือหลายโพด
มือนางเขายิงกันได้
โอ้
น้ำมือลายมานี่
ย
ให้ใหม่เพื่อนเขาคืนนี่นะ
อืม
เบิ่งนางนะ
อืม
เออ
ทำไมเขาเกือบตายนะอีกเพิ่น
น่ะ
เขาเป็นนางที่เรานั่งกันดีดอยเนาะแต่คน้เขายังยิงกันดีดอยเนาะบ้านเขาเนาะ
เอ ย
น้องมะนาว
เออยิงหั่นแหละ
หันหน้าตรงๆเลยกว่าให้เห็นเบิดทุกคนเออซั่นแหละ
เออคนงามอะไผก็อยากเห็นหน้าเนาะ
อืม
งามบ่
กินแล้วบ่ข้าวมื้อนี้น่ะ
งามแหล้วเนาะ
อืมไอ้ชอบปลาซิวอยู่สิ
ยังอยู่
โอ้มีแนวกินเลย
ชอบปลาซิวไป
สิใช้ปลาซิว
สิเอา
อยู่ใช้สอนมาชื่อใช้น่ะ
ใช้น่ะ
น้องนี่ไปเบิ่งวะ
นั่นแหละ
เพิ่นให้สอนอยู่บ่เนาะ
ชวนกันลงนองแต่เช้าแฮะ
หนาวเลยนี่
งามไปช็อต
กินข้าวกินน้ำก่อนจั่งไป
อืม
บ่มีของกินฉันบ่จังว่าอยากไปสอนปลาซิว
อืม
ขนาดรับซีนเพิ่นก็ให้ยังกินปลาซิวอยู่
เด้ลาบซี้นก็เอามาให้อยู่
อืม
กินฮอดแล้วมาหาเกลือ
กินข้าว กินข้าวกินน้ำอยู่มีแรงได้กินบ่ฮะ
โอ้ สิมาหาอยู่ ว่าตื่นแต่เช้ามาก่อนว่า
มา
ไปสิ
สิมาหา
หากะ
มาแต่เช้าแล้วเนาะ
เนาะ
ยังบ่ทันล้างหน้าล้างตาเนาะสิไปเลย
เพื่อตื่นเพื่อแต่งหน้าแต่งตาไผสิมาแต่เช้าแต่เช้าแท้อันนี้เดี๋ยวทันได้ทันไปเนาะโอ้ยมาก็บ่พอแล้วเห็นบ่ฉันลงเฮือนลงมือยังเจ็ดแปดโมงพู้นเพิ่นไปไผสิตื่นมาหกโมงแล้วมาหาโลดบ่ซะแต่เพิ่นมาว่าอ้าปากมื้อนี้บ่ได้พัดไปจังนี่เพิ่นเอาอีกแล
มาแรง้ชื่อชีนมาให้เด้อกังบินก็ได้เด้อ
ว
อืม โอเค ๆ แต่ว่าอย่าไปไสเด้อ
กะเราเฮาสร้างแต่เฮิง
แม่น
เอ้า ข้อยมา เพิ่นพูดว่าข้อยไปมื้อนั้นกับสาวเหมยไปเจ้าบ่อยู่เรือน
แม่น
ข้อยเอาไปให้มื้อแล้วบ่เห็นเรือนเจ้าเงือกบันไดไว้แม่ก็บ่อยู่
ไปบ่พ้อเจ้า
ว่าก็มากินนี่เนาะ
เราบ่เห็นอยู่เพื่อนแม่อยู่พี่
อืม
อื
อืม โอเค
อืม
ม
ซะ สองบ่อนเนาะ
อืม
บ่ย้าน ย้านบ่อยู่สองบ่อนหั้นแหละ เมื่อกี้นี้ก็ยังแล่นไปฮอดพู้น
นอน
พวกอีมันเลยนอนสวยแท้
เออ บ่ปลุกบ่บ่
ม่วนตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
ปลุกหลานให้หลานนอนโลด
อืม
หลานยังน้อยน่ะให้นอนโลด
หลานกำลังดึก
ยังดื้อบ่เจ้ามาเอาหลานเด้อมื้อนี้เด้อ
กำลังดึก
นั่นแหละจะมาเอาหลานอยู่พี้ พาหลานไปหาเขียดหากบหาขุดกะปูอยู่นาพี้ บ่ต้องพาไปแล่นไปทั่วทีป
วันนี้ไปสิพูดกับปูอยู่มื้อนี้
คันลูกก็ไปขุดกบมาป่นเพิ่นกว่าดีใครกว่าดอกแล่นแบบซี้น่ะโอ
มีบ่ห้องกับปูแถวนี้
้
มันก็บ่อึดแหล้วเนาะ
มีนะแถวนี้
ของอึดแล้วเนาะ
อืม
อืม
ปูกระปูคะแนนว่ามันกว่า
เออ
แม่น
นี่มาหามันเล่นนะมาก็ไปหาแนวอยู่ในกินมาชูกินยังว่าสิมีแฮงนี่ให้ไปไล่กัน
แดดมันไม่กุบเลยเนาะ
บ่เมื่อยบ่จั่งแล่นน่ะ
หาไม่กบนี่เนาะ
กบชื่อมาให้เด้อกบเด้อ
อึดดอกคุบหั่นน่ะ
อือ ๆ
มีอยู่
เนี่ย
แน
กบเพิ่นบ่
กบมันมีอยู่น่ะ
่
อืม
คันว่าอยากถืออยากใช้น่ะ
ไปเพื่อนน่ะหน้านำบ่
ใช่ไหม นั่งไปหาเพิ่นพู้นอวยหาเพิ่นเพื่อข้าวกินมีแต่กินกับกิน
อืมที่หน้าเขาเจบ่ซั่น
อืม
เนาะ
มันเกิดบ่ได้แล้วกิน
เว้าเพิ่นได้บัดขอ
มื้อวานนี่ว่าซักเครื่องซัก
เจ้านี่ซักเครื่อง
โอ้ย ฟ้อนแล้วก็เมื่อยแล้วเฮ้ย บ่เมือก็อย่า <laughs> เมื่อจั่งจั่งมา
อ๋อพักผ่อนอยู่เรือนนั่นแหละ
คันเมือก็
อืม
อ่ะ พักผ่อนซะเด้อ สิพากันเมือก่อนเด้อซะเด้อ
สิกลับป่าเด้อ อา สำบายดีป่าลุงแหน่เด้
อ่ะสบายดีซะ
อ่าสบายด
อ อ่า
โดยโดยโดย
ี
สบายดีเด้อทางอา
สบายดีทางน้าไผเพิ่น
โอ
โด้ ย
<laughs> ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางสาวเหมยเองก็ได้เข้าไปถ่ายทำทาง อ่า น้องมะนาวหรือน้องเต้าเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ได้มานอนทางเรือนน้าบ่าวเพิ่น อ่า แต่มื้อเช้านี้สาวเหมยกำลังสิเข้าไปหาเพิ่น ก็พอดีบังเอิญเห็นเพิ่นแล่นสิเข้าไปในบ้านเนาะ ก็คือบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวทาง อ่า ละไพเพิ่น ละไพเพิ่นก็แล่นตามหลังก็จนบ่ทันเนาะ ก็ได้ดีแต่ อ่า ดีแต่บ่าวถากับสาวมุกดาวันเนาะ เห็นพอดีเอาเพิ่นเข้ามา ก็ได้ช่วยกันเบิ่ง <laughs> แล้วก็เอาเพิ่นมาส่ง อ่า เรือนน้าบ่าวเพิ่นอีกเนาะ อ่ะ ทางเราก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สาวเหมยเด้อเนาะ ทุกทุกท่านที่ว่าเข้ามารับชมและสาวเหมยมาโดยตลอด มาฮอดนี้สาวเหมยก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะ <laughs> อ่ะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ